แชมป์ 17 สมัย บนเวทีแห่งความกดดัน ทุกบทเพลงคือการเดิมพันที่คนดูต้องลุ้นไม่หยุดของน้องโฟกัส บนเวทีการแข่งขันที่ไม่มีคำว่าธรรมดา ชื่อของน้องโฟกัสถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ในฐานะนักร้องหนุ่มที่สร้างความลุ้นให้คนดูทุกครั้งที่ก้าวขึ้นเวที เพราะวันนี้เขาไม่ได้มาแค่แข่งขัน แต่ยืนอยู่ในตำแหน่งแชมป์ถึง 17 สมัย ซึ่งหมายถึงทั้งความสามารถและแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในทุกบทเพลง ภาพของน้องโฟกัสที่ยืนถือไมค์อย่างสุขุม สายตานิ่งแต่แฝงด้วยความมุ่งมั่นทำให้คนดูสัมผัสได้ถึงความตั้งใจจริง ทุกครั้งที่เริ่มร้อง เสียงเชียร์ในใจแฟนๆ จะดังขึ้นทันที เพราะรู้ดีว่าเส้นทางของแชมป์ไม่ได้ง่าย โดยเฉพาะช่วงสำคัญอย่างการหมุนวงล้อรางวัล ที่หลายครั้งผลออกมาน่าเสียดาย เพราะส่วนใหญ่มักจะได้เพียง 5,000 บาททำให้คนดูต้องลุ้นกันแบบกลั้นหายใจ ว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างหรือไม่ จากคอมเมนต์ของแฟนรายการ จะเห็นได้ชัดว่าทุกคนเอาใจช่วยน้องโฟกัสอย่างเต็มที่ มีทั้งคำให้กำลังใจ คำแนะนำเรื่องการคุมเสียง การจำเนื้อเพลง และการเลือกเพลงให้เหมาะกับตัวเอง หลายเสียงบอกตรงกันว่า น้องเก่งอยู่แล้ว แค่ผ่านความกดดันตรงนี้ไปได้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอีก สิ่งที่ทำให้ภาพนี้อบอุ่นยิ่งขึ้น คือกำลังใจจากคุณแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆเสมอ หลายคอมเมนต์บอกว่าแค่เห็นแม่อยู่ตรงนั้น ก็เหมือนน้องมีพลังเพิ่มขึ้นทันที เพราะกำลังใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากตัวเงินรางวัล แต่มาจากหัวใจของคนในครอบครัว และแฟนๆที่เฝ้าดูอยู่หน้าจอ การเป็นแชมป์ 17 สมัย ไม่ได้หมายถึงชัยชนะอย่างเดียว แต่คือการพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเวทีที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทุกเพลงที่น้องโฟกัสร้อง คือความหวังของตัวเอง ครอบครัว และคนดูที่ลุ้นไปพร้อมกันว่า ครั้งนี้เขาจะผ่านไปได้อีกหรือไม่ และไม่ว่าผลของวงล้อจะหยุดที่ตัวเลขไหน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ น้องโฟกัสได้ชนะใจคนดูไปแล้ว ด้วยความพยายาม ความอดทน และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สมกับคำว่าแชมป์ที่ทำให้คนดูต้องลุ้นทุกวินาทีจริง ๆ